หากคุณกำลังตามหาสารคดีไดโนเสาร์สุดตะลึง นี่คือหนึ่งในซีรีส์วิทยาศาสตร์ที่คุณจะต้องรอดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม palmmyz Everything is Dinosaur กันอีกเช่นเคย ในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปวิเคราะห์และทำความเข้าใจกับไดโนเสาร์ต่างๆ ก่อนดูสารคดี Prehistoric Planet ที่กำลังเข้าฉายในเร็วๆนี้ครับคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาเนื้อหาต่างๆ โดยอ้างอิงหลักฐานตามที่ไปค้นคว้ามา และผมก็ไม่ใช่นักวิจัยระดับศาสตราจารย์ด้วย เพราะงั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เปิดมาด้วย intro สุดอลังการ ยามอาทิตย์อัสดงสีแดงฉาน กับความเป็นตำนานจาก Walking with Dinosaur ถ้าพูดถึงสารคดีไดโนเสาร์แล้ว คิดว่าเรื่อง Walking with Dinosaur หรือเดินตามรอยไดโนเสาร์อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใครหลายๆคนชอบกันมากในวัยเด็กครับ ผมเองก็เป็นอีกคนครับที่ติดตาม intro นี้มาตั้งแต่สมัย BBC นู่น ถ้าลองนับจากตั้งแต่วันที่เข้าฉายแล้วล่ะก็ปี 1999 นู่นครับ บอกเลยว่าใครทันนี่ไม่ธรรมดาเลย ผมเองยังเกิดไม่ทันปีฉายเลยนี่พี่น้อง เรื่องที่ 2ทำไมซอโรพอดถึงมีถุงลมที่คอ ฉากนี้เนี่ยก็มาจากตัว trailer ครับ และสิ่งที่ทุกๆคนคงจะคิดเหมือนกันก็คงจะเป็นเจ้าซอโรพอดในฉากนี้ครับ ซึ่งมันคืออะไรเนี่ย เห็นแล้วนี่น่าเอาเข็มไปจิ้มเลยนี่กันไม้กันมือนะครับเนี่ย มันก็คือถุงลมที่ติดอยู่บนคอของไดโนเสาร์ซอโรพอดตัวหนึ่งครับ ใครที่จำภาพไดโนเสาร์คอยาวเดินคอโล่งโจ้งอยู่ก็อาจจะไม่ชินที่เห็นมันในภาพลักษณ์แบบนี้ เอาเป็นว่าเราลองมาวิเคราะห์ดูละกัน ว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ซอโรพอดจะมีถุงลมที่คอแบบนี้ แล้วทำไมตัวสารคดีต้องตีความให้ไดโนเสาร์เนี่ยมีถุงลมที่คอด้วย คือในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าอ้างอิงจากสัตว์ทั้งหลายในปัจจุบันที่มีถุงลม แล้วก็เหล่าญาติไดโนเสาร์อย่างพวกนกที่ค่อนข้างจะมีถุงลมหลากหลายรูปแบบ และจากการศึกษาที่ยังไม่ค่อยมีข้อมูลมายืนยันมากนัก ก็เป็นไปได้ว่าซอโรพอดอาจจะพองตัวถุงลมเพื่อส่งเสียงครับ คือนักบรรพชีววิทยาหลายคนที่ศึกษาด้านโครงสร้างกายวิภาคของซอโรพอดได้ลงความเห็นกันว่าไดโนเสาร์ซอโรพอดนั้นจะมีถุงลมอยู่ภายในร่างกาย เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักที่มหาศาลของมันครับ ซึ่งนกจำนวนมากในทุกวันนี้ก็มีโครงสร้างที่คล้ายกันครับ ก็คือถุงลมที่ช่วยในการบินนั่นเอง และบริเวณคอก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าจะมีถุงลมอยู่ด้วยครับ เพราะว่าซอโรพอดมีคอที่ยาว และกระดูกคอเนี่ยอาจจะต้องพึ่งถุงลมในการช่วยพยุงส่วนหัวนั่นเอง และอีกทฤษฎีก็คือ ด้วยความที่ระยะห่างจากปอดจนถึงศีรษะของซอโรพอดนั้นค่อนข้างที่จะห่างไกล อาจจะทำให้ถุงลมเนี่ยมีการพองตัวขึ้น เพื่อเพิ่มระยะทางในการเดินทางของอากาศ จากปอดมาถึงกล่องเสียงนั่นเองสำหรับในตัวอย่างแล้ว เราจะเห็นได้ว่าไดโนเสาร์ที่กำลังเดินอยู่ ถ้าสังเกตจากลักษณะโครงสร้าง แล้วก็รูปร่างของลำตัวแล้ว คาดว่าพวกมันน่าจะเป็นไดโนเสาร์ในกลุ่มไททานโนซอร์ครับ ซึ่งมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียส ดังนั้นก็อาจจะเป็นอาลาโมซอรัสที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกับทีเร็กหรืออาจจะเป็นอาร์เจนติโนซอรัสก็ได้ อันนี้ก็ไม่มีใครรู้ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตดูตัวด้านหลังเนี่ยจะพบได้ว่าคอของมันเนี่ยไม่ได้พองเหมือนกับตัวแรกครับ และจังหวะที่เจ้าไททานโนซอร์มันกำลังพองถุงลมเนี่ยจะเห็นได้ว่ารูจมูกของมันเหมือนกำลังแบบขยายแล้วก็แคบลง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหมือนกับการส่งเสียงร้องของมันผ่านจมูกนั่นเอง หรืออาจจะแค่พองตัวเวลาหายใจก็ได้ครับ ซึ่งสมมติฐานด้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว อันนี้ในส่วนนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครมีหลักฐานหรือว่าการวิเคราะห์อะไรมาเพิ่มเติมก็มาเม้นกันได้นะครับ 3. แรปเตอร์มีขนเหมือนนกกันเหรอ หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับไดโนเสาร์สกุลแรปเตอร์จากจูราสสิกพาร์คครับ แต่อาจจะมีหลายคนที่ไม่รู้ว่าตามหลักฐานเนี่ยพบว่าไดโนเสาร์จำพวกโดรมิโอซอร์หรือพวกเวโลซีแรปเตอร์จะมีขนนกปกคลุมตามลำตัวเหมือนกับนกในปัจจุบันด้วย และสีขนของพวกมันก็มีความฉูดฉาดแล้วก็มีสีสันเหมือนกับพวกนกที่เราเห็นกันตามปัจจุบันนั่นเอง ในส่วนแรปเตอร์ที่เราเห็นในตัวอย่าง ในฉากนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นแรปเตอร์สายพันธุ์อะไร เพราะอย่างว่าเลยครับไดโนเสาร์โดรมิโอซอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะค้นพบได้หลากหลายจากทั่วโลก อย่างในมองโกเลียก็มีเวโลซิแรปเตอร์ใช่ไหมในยุโรปก็มียูทาแรปเตอร์เดโนเนคัส ในส่วนถ้าเราสังเกตจากตัวอย่างเนี่ยด้วยรูปทรงกะโหลกที่ผอมแล้วก็เรียวยาวทำให้เดาได้ว่ามันอาจจะเป็นเวโลซิแรปเตอร์หรือแบมบีแรปเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันนี่สวยถูกใจ CG ก็โคตรสวยบอกเลยว่าชอบมากเลยครับ ดูดิโคตรเท่เลยขน 4. เทอโรซอร์ไม่ใช่ไดโนเสาร์มาในส่วนฉากที่ทุกคนต้องร้องว้าวอีกฉากก็คือการเผยโฉมของเทอโรซอร์ยักษ์ตัวหนึ่งที่มีความหล่อเท่และถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งถ้าเราลองดูลักษณะของปีกแล้ว จะเห็นได้ว่าถูกต้องตามข้อมูลที่ถูกอัปเดตเมื่อปี 2015 โดยเฉพาะกับเจ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้ที่กำลังโผบินอย่างสง่า ซึ่งมีชื่อเรียกว่าอัสดราคิดมีลักษณะที่ตรงกับงานวิจัยใหม่ครับที่คำนวณแรงยกและแรงต้านของเทอโรซอร์ให้อยู่ในจุดใกล้เคียงกันสำหรับในการร่อนไปในอากาศไม่เหมือนการกระพือปีกแบบนกในปัจจุบัน โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตในตัวอย่างที่กำลังโผบินอยู่นั้น ก็คือเทอโรซอร์จำพวกอัสดราคิดชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีหนึ่งในสัตว์ที่บินได้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาศัยอยู่ด้วยครับ โดยสัตว์ในกลุ่มนี้จะมีขนาดใหญ่เหมือนมังกร แล้วก็มีหัวขนาดใหญ่อย่างเจ้าเควสซาโคเอลัสที่อาจจะวัดความยาวจากปลายปีกอีกข้างไปยังปลายปีกอีกข้างได้ถึง 12 เมตร หรือเฮซิโกปเทริกที่เป็นอัสดราคิดที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วย ซึ่งที่อย่างว่ามาเลยครับ สัตว์เลื้อยคลานติดปีกพวกนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ พวกมันมีพัฒนาการแยกออกมาจากอนุกรมวิธานของไดโนเสาร์ตั้งแต่ยุคไทรแอสซิกแล้ว มาในส่วนของฉากที่ผมคิดว่าคุณผู้ชมต้องงงแน่นอน นั่นคือไดโนเสาร์กินเนื้อว่ายน้ำได้ด้วยงั้นเหรอคำตอบคือได้ครับ ช้างในปัจจุบันมันยังลอยคอได้เลย แล้วนับประสาอะไรกับไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีสรีระคล้ายกับนก และยิ่งเป็นน้ำทะเลด้วย แรงตึงผิวหรือความหนาแน่นอะไรพวกนั้นก็ต่างกับน้ำในแม่น้ำครับ ถ้าจะอ้างอิงจากงานวิจัยก็อย่างเช่นตัวอย่างรอยเท้าของไดโนเสาร์กินเนื้อใต้ทะเลสาบอายุ 125 ล้านปีที่ทางตอนเหนือของสเปนที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ตีนในการพยายามว่ายน้ำของไดโนเสาร์เทอโรพอด โดยงานวิจัยในวารสาร Geology นักวิจัยนำโดยดร.โลอิก คอสเตอร์จาก University of Nantes ในฝรั่งเศส ได้อธิบายร่องรอยในหินทรายที่แสดงถึงการว่ายน้ำของไดโนเสาร์เทอโรพอดว่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ลงไปว่ายในน้ำที่ลึกประมาณ 3.2 เมตร โดยที่มันพยายามใช้เท้าหลังตะเกียกตะกายจนก้นทะเลสาบปรากฏเป็นรอยกรงเล็บเป็นระยะทางยาวถึง 15 เมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งพวกเขาลองพิจารณาลักษณะการว่ายน้ำของเทอโรพอดตัวนี้ครับพบว่าเทอโรพอดตัวนี้เนี่ยจะใช้ลักษณะสอดเชิงกรานในการว่ายน้ำเหมือนกับนกน้ำในปัจจุบัน ดังนั้นจากงานวิจัยของดร.โคสเตอร์ก็ช่วยในการยืนยันได้ว่าเทอโรพอดเนี่ยสามารถลอยน้ำได้ครับแต่นอกจากนั้นแล้วถ้าอ้างอิงจากเมื่อประมาณปี 2018 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันมีการนำโมเดลของไดโนเสาร์เทอโรพอดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น T-Rex หรือว่าแรปเตอร์อะไรพวกนี้มาทำการลอยน้ำในคอมพิวเตอร์ครับปรากฏว่ามวลของ T-Rex แล้วก็จากโครงสร้างของไทแรนโนซอรัสเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า T-Rex เองถึงแม้ตัวจะใหญ่ก็สามารถลอยน้ำได้เช่นกันครับ แต่ในส่วนของพวกเซอโรพอดหรือว่าออนิโทพอดแบบแองกิโลซอร์หรือว่าพวกที่มีสามเขาอาจจะมีการลอยตัวเหมือนหมาแมวว่ายน้ำครับ ซึ่งอาจจะลอยตัวยากได้กว่าพวกเทอโรพอดที่มีสรีระแบบนก โดยเฉพาะแองกิโลที่ตัวหนาๆนี่ส่อแววจมน้ำมากที่สุดเลยมาในฉากต่อมาครับ มาในฉากนี้เราจะได้เห็นเทอโรพอดขนาดกลางตัวหนึ่งครับกำลังวิ่งไล่งับไดโนเสาร์ในกลุ่มโอวิแรปเทอโรซอร์ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นโอวิแรปเตอร์หรือเปล่า ในส่วนของตัวสัตว์กินเนื้อที่วิ่งอยู่นั้น มันไม่ใช่อัลโลซอร์แน่นอนครับ เพราะสังเกตลักษณะของแขนที่มี 2 นิ้ว แล้วก็ดูทรงแล้วนี่สารคดีนี้นี่ทำแต่สัตว์ในยุคครีเทเชียสครับ และถ้าดูตามหมวดหินที่ใกล้เคียงกับโอวิแรปเตอร์ก็คือหมวดหินดิจาโคสตาฟอร์เมชันจากปลายยุคครีเทเชียสอายุราว 75-71 ล้านปีก่อน นักล่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นไทแรนโนซอร์ที่อยู่แถวเอเชียครับหรืออาจจะเป็นไทแรนโนซอร์ที่ยังไม่มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ และมีส่วนกระดูกแหลมขึ้นมาบริเวณเหนือดวงตา ก็คาดว่ามันน่าจะเป็นไทแรนโนซอร์ในเผ่าอาริโอรามินิครับ อย่างเชียงโจซอรัสหรืออาริโอรามัส ส่วนโอวิแรปเทอโรซอร์ตัวนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรครับ ส่วนตัวผมนี่เดาเป็นโอวิแรปเตอร์ละกัน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอยู่หมวดหินเดียวกับอาริโอรามัสหรือว่าเชียงโจซอรัสหรือเปล่า ใครคิดเห็นอย่างไรก็มาเม้นกันได้นะครับฉากต่อมาครับ เราจะมาพิจารณาดูกับไทแรนโนซอร์ชนิดหนึ่งที่กำลังยืนจ้องแพคคีไรโนซอร์ในทุ่งหิมะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นไทแรนโนซอร์ คืออย่างแรกเลยครับมันเท่ใช่ครับตัวเท่ๆในสารคดีนี้มักเป็นไทแรนโนซอร์อันนี้พูดเล่นนะครับคือมันมีไทแรนโนซอร์ชนิดหนึ่งครับที่ถูกค้นพบในหมวดหินเดียวกับแพคคีไรโนซอร์โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่านานุกซอรัสครับถูกค้นพบในหมวดหิน Prince Creek Formation ซึ่งมีอายุประมาณ 70-69 ล้านปีก่อนในยุคคริเทเชียส แล้วถ้าลองดูตามหมวดหินเดียวกันเราจะเจอไอ้ทีเร็กหมีขั้วโลกเนี่ยถูกค้นพบในหมวดหินเดียวกับแพคคีไรโนซอรัสสปีชีส์แพคคีไรโนซอรัสเพโรโทรัมครับซึ่งเจ้าแพคคีสายพันธุ์เพโรโทรัมเนี่ยถูกค้นพบในหมวดหินที่ค่อนข้างมีอุณหภูมิที่หนาวครับนั่นก็คือแถว阿拉สกาซึ่งอันนี้จริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 69 ล้านปีก่อน阿拉สกามันหนาวมากหนาวน้อยหรือเปล่าแต่มันก็อยู่ใกล้ขั้วโลกอะมันต้องหนาวอยู่แล้วแหละ แต่จากการที่ค้นพบแพคคีไรโนซอรัสกับไทแรนโนซอร์อยู่ด้วยกัน ก็ไม่แน่ครับว่าอาจจะเป็นตัวในสารคดีก็ได้ครับ โดยจากคำอธิบายเนี่ยบอกว่านานุกซอรัสนั้นยาวแค่ 5-6 เมตร แล้วก็มีรูปร่างกะโหลกที่คล้ายกับทีเร็กซึ่งถ้ามีการอ้างอิงฟอสซิลของยูไทแรนัสด้วย เราก็สันนิษฐานได้ว่าไดโนเสาร์ในกลุ่มไทแรนโนซอร์เนี่ยบางชนิดที่อยู่ในบริเวณหนาว อาจจะมีการวิวัฒนาการขนขึ้นมาปกคลุมร่างกายครับฉากต่อมาครับ เราจะมาพูดถึงสัตว์เลื้อยคลานใต้ทะเลยุคโบราณ นั่นคือเจ้าเพลซิโอซอร์ครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมเดาว่ามันคืออิลาสโมซอรัส อันนี้เดาส่วนตัวเลย ส่วนตัวเนี่ยผมอวยอิลาสโมซอรัสนะครับ เพราะมันเท่ แล้วอีกอย่างมันค้นพบบริเวณแถบอเมริกาเหนือคล้ายๆกับทีเร็กด้วย อันที่จริงผมไม่แน่ใจนะว่าตัวในสารคดีมันเป็นสายพันธุ์อะไร และในฉากที่มีลูกตาอันนี้ก็ ไม่รู้ตาตัวอะไร อาจจะเป็นตาของไดโนเสาร์กินเนื้อที่กำลังคำรามตัวนี้ก็ได้ครับ ดูจากลักษณะของกระโหลกแล้วอาจจะเป็นเมกาโลซอร์ก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะเป็นทีเร็กก็ได้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าใครคิดเป็นตัวไหนก็มาเม้นกันได้เลย แล้วในฉากต่อมาครับนั่นก็คือฉากของเต่าโบราณนั่นเอง นอกจากตัว trailer ที่น่าสนใจแล้วทาง Apple TV แต่มีการปล่อยตัวสารคดีแบบสั้นๆ มาให้เราได้รับชมอีกด้วยครับ นั่นก็คือคลิปเต่า ใช่ครับมันคือเต่า แต่ หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือเต่าอาคีรอน แต่ทุยคืออย่างนี้นะครับอาคีรอนเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วง 70 ล้านปีก่อน ส่วนทีเร็กเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วง 68-66 ล้านปีก่อนครับ ห่างกันตั้ง 2 ล้านปีเนี่ยคุณผู้ชม เอาเป็นว่าไอเต่าตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร มันอาจจะเป็นเต่าโอเคฟิกชิลอนก็ได้ครับ อันนี้ก็ต้องรอดูในสารคดีตัวเต็มครับ และฉากต่อมาครับ อันนี้เป็นที่ที่ถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายเลย นั่นก็คือลูกทีเร็กเนี่ยมีหน้าตาเหมือนกับแรปเตอร์ แล้วทีเร็กก็หน้าตาเปลี่ยนไปแบบตัวอะไรวะเนี่ยอ้วนตุ๊บเลย อันนี้ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยก็ติดภาพลูกทีเร็กแล้วก็ทีเร็กตัวเต็มวัยจากจูราสสิกพาร์คมาแน่นอน แต่หารู้ไหมว่างานวิจัยล่าสุดเนี่ยไทแรนโนซอรัสได้มีลักษณะหน้าตาที่หนาตัน แล้วก็ดูมีมวลมากกว่านักล่าผอมกร่อยแบบในหนัง แถมจากการค้นพบร่องรอยของขนในไทแรนโนซอร์ก็คาดว่าพวกมันอาจจะมีขนแต่ไม่ได้มีขนเป็นแผงแบบแรปเตอร์ครับ คือก็ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าทีเร็กเนี่ยมีร่องรอยของผิวหนังที่ไม่มีขนแบบเป็นแผง แต่จะมีลักษณะของผิวหนังเป็นแบบผิวหนังเลยอ่ะ คือมันไม่ได้มีทั้งเกล็ดแบบจระเข้แล้วก็ผิวหนังเป็นแผงแบบนก แต่บางส่วนอาจจะมีลักษณะของขนแบบแรกเริ่มครับ อย่างในส่วนลูกทีเร็กอะไรเงี้ยก็จะมีการสันนิษฐานว่าพวกมันอาจจะมีขนแบบ protofeather ที่มีขนอ่อนนุ่มๆแบบในลูกไก่ลูกเจี๊ยบอะไรพวกเนี้ย ซึ่งขนแบบลักษณะนี้ก็ค้นพบได้ในพวกยูไทแรนัสด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ลูกของทีเร็กเนี่ยมันจะไม่ได้มีความเหมือนกับตัวเต็มวัยเลย ก็คือตอนพวกมันเด็กๆเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับไดโนเสาร์ซีลูโรซอร์ครับ ซึ่งลูกของไทแรนโนซอรัสเนี่ยได้มีการยุบไปรวมกับสายพันธุ์นาโนไทแรนัสครับ โดยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อว่านาโนไทแรนัส แต่ต่อมามีการศึกษาใหม่พบว่ามันเหมือนไทแรนโนซอรัสมากกว่าที่จะเป็นสปีชีส์ใหม่ครับ ดังนั้นมันก็เลยถูกยุบมารวมกัน กลายเป็นว่านาโนไทแรนัสเนี่ยกลายเป็นไดโนเสาร์ baby ทีเร็กแทน อีกอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่สังเกตหรืออาจจะสังเกตแล้วครับ นั่นก็คือทีเร็กเนี่ยมันมีการใส่ริมฝีปากมาด้วยครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ทีเร็กตัวเดียวครับ ในสารคดีชุดนี้เนี่ยไดโนเสาร์กินเนื้อค่อนข้างที่จะมีหลายตัวเลยครับ ที่มีลักษณะของ lip หรือว่าริมฝีปากนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานนะครับว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันจะมีริมฝีปากหรือเปล่า แต่จากการแสดงความคิดเห็นของนักวิจัยในปี 2021 ครับ มีการลงความเห็นกันว่าไดโนเสาร์กินเนื้อพวกเทอโรพอดเนี่ยควรที่จะมีริมฝีปากแบบสัตว์หลายชนิดในปัจจุบันครับ อย่างเช่นตัวเหี้ยหรือมนุษย์เราก็มีริมฝีปากครับ ไม่ได้มีลักษณะของฟันยื่นออกมาด้านนอกแบบจระเข้นั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็เพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนบริเวณเหงือกแล้วก็ฟันนั่นเอง ดังนั้นต่อให้ไดโนเสาร์ไม่มีหรือมีริมฝีปากก็ไม่ถูกไม่ผิดครับ เพราะว่ามันยังไม่มีการวิจัยแน่ชัด แต่เอาเป็นว่าในสารคดีเรื่องนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของไทแรนโนซอรัสที่ค่อนข้างจะแบบ เปลี่ยนไปเยอะเลย ตั้งแต่ Jurassic Park นี่กลายมาเป็นไก่อ้วนตุ๊บกันเลยทีเดียวครับ แล้วนอกจากตัว teaser แล้วก็ตัวสารคดีสั้น เมื่อวันที่ 20 เมษายน ปี 2022 ทาง Apple TV เนี่ยได้มีการปล่อยตัวอย่างเต็มในเวลา 2 นาทีมาด้วยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็วิเคราะห์กันไปแบบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งใครที่ดูแล้วมีความเห็นอย่างไรกันบ้างก็มาเม้นกันได้ใต้คลิปเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปแต่ละฉากกันเลยดีกว่าว่าตัวอย่างมันมีอะไรกันบ้าง โอ้ทีโอ้โอ้
This is prehistoric planet.
โอ้ โอ้ เฮ้ย Apple TV Plus
There are many ways to describe life on this planet.
เมื่อกี้ คือโอ้โห อันนี้อะไรรอยตีนไดโนเสาร์รอยตีนทีเร็กแล้วก็เนซี่เนซี่คอยาว แล้วนี่อะไร โอ้โห โ คตรเท่
Some creatures could be called magnificent
มีขนโอ้โห อัสดาคิดเควสซาวเควสลัด
or monstrous.
เล็บนี่มัน โอ้โห ใช่ แน่นอน โอ้โรมิโอซอร์นั่นเอง ขนนี่แบบนี่ทีเร็กว่ายน้ำ
Perhaps misunderstood. But only a few creatures
ตัว อะไรวะเฮ้ยอันนี้โนโดซอร์ใช่ป่ะ
who roam this earth
เฮ้ยเฮ้ย
could be called
<laughs> เดินอย่างนั้นเลยเหรอ
all three.
คำราม โอ้โห ดนตรีแบบ ดนตรีนี่ขนตุ่นลุกเลย นี่เอ้ยเดี๋ยวเป็ด
Explore the coastlines where giants roam,
เฮ้ยสวยมาเมื่อกี้ คอยาวนะครับ โอ้
the deserts where danger rules,
โอ้โห ภาพสวยมากคุณผู้ชม
and ice worlds where survival is everything.
ดนตรีก็แบบ โอ้โห ถุงลม น่าเอานิ้วจิ้มมากเลย อันนี้นี่ เอ็ดมอน โตซอรัส
Join us for a story
แล้วก็ โอ้โห เนสซี่
you've never heard
ตัวอะไรวะนั่น ทีเร็ก โมซาซอ
on a scale you've never witnessed.
เฮ้ย แต่เท่นะเมื่อกี้ ยกเว้นฉากเมื่อกี้ น่ารักเฉยเลย กบ มี โอ้โห ดูไม่ทันกันเลยทีเดียว พักคี เทอราโนดอน อดไทรเทอท็อปนอนตาย โอ้ น่าดูอ่ะคุณผู้ชม เช็ดเคเช็ดเคมากเลย โคตรน่าดู Prehistoric Planet
Unknown, unexplained, unbelievable,
Very good
until now.
very good Apple TV Plus เดี๋ยวจัดแน่นอน สำหรับตัวอย่างนี้ก็ ถือว่าโคตรเด็ดกันเลย สรุปจากความรู้สึกส่วนตัว เท่าที่ดูรวมๆแล้วสารคดีนี้เนี่ยจะเล่นแต่ยุคครีเทเชียสครับ ก็เพราะว่าเท่าที่ดูในตัวอย่างแล้วเจอแต่ไดโนเสาร์กับสัตว์ดึกดำบรรพ์ในยุคนี้ทั้งนั้น แล้วถ้าตัวสารคดีมาจริงๆเนี่ยจะมีของออกมาโชว์ให้เราตะลึงกันอีกนี่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูแล้วน่าจะแบบ คือแค่ตัวอย่างนี่ก็น่าดูสุดๆแล้ว เอาเป็นว่าส่วนตัวผมนี่ยกให้มันเป็นสารคดีที่ดีที่สุดในปีนี้เลย ใครจะอะไรไม่รู้แต่ผมนี่สุดยอด เดี๋ยวรอดูแน่นอนครับ วันที่ 23 พฤษภาคมนี้สำหรับสารคดี Prehistoric Planet และนี่ก็คือเวลาที่ผมมีให้ทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ ต้องบอกเลยว่าสารคดีชุดนี้นี่ค่อนข้างน่าจับตามองมากๆเลยครับ ไหนจะเรื่อง CG ที่โคตรสวยไร้ที่ติ และความสมเหตุสมผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจแบบสุดๆ เอาเป็นว่าใครอยากจะมาพูดคุยกัน ก็สามารถมาเม้นกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับกับตัวสารคดีแบบเต็ม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you together.